สวัสดีสวีดัสนะจ๊ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะจ๊ะ สาวๆ หนุ่มๆ อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด อ้าว ไม่มีใครห้ามดิฉันเลย กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย ป้าดาราทำก็ใส่ไปเลยนะจ๊ะ จุกโตกนะ นี่ แล้วก็มีไข่ดาว กรอบกรอบ ทำเองมันก็จะประมาณเนี้ยนะ มันก็จะทะล้นทะลักหน่อยนะจ๊ะ นี่ แล้วก็มีนี่ น้ำปลาพริก เดี๋ยวเราชิมก่อน คือทำแล้วก็ไม่ได้ชิมนะทุกคน ขอชิมก่อน ชิมกุ้งหรือชิมกระเทียมดี ชิม ขอชิมก่อน จริงๆก็อร่อยแล้วนะเนี่ย ทำเก่งนะเนี่ย ไม่ได้ปรุง ไม่ได้ชิม ปรุงแต่ไม่ได้ชิม เราขอเครื่องแล้วกัน ขอพริก เนื้อสัมผัส ทำเป็นกุ้ง ทำเป็นกระเทียม สุดยอด อีกคำให้จะไปแล้วนะ จะไปกินแบบว่า แล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วยอ่ะ เข้าใจอารมณ์ไหมวันหยุดน่ะนะ ขอคำใหญ่ๆนะจ๊ะ เธอ สวัสดีปีใหม่นะพวกเธอ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะ เป็นพลังบวกที่ส่งต่อให้กับทุกคนนะจ๊ะ สุดยอด ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ